คือคนเนี่ยก็จะกลัวการดื่มนมที่แบบเป็นนมที่มัน
กลัว
full fat
ใช่
ข้อดีของการดื่มนม full fat คืออะไรรู้ป่ะอร่อย
อร่อยมาก
มันมัน <laughs> มันอร่อย ถ้าใครเป็นสายกินนมเนี่ยจะรู้เลยว่าแบบรสชาติอะ
มันดีมากเลยอ่ะเออ
ความนัวของนมอะนม full fat มันอร่อยกว่านมข้าวมันเนยซึ่งถ้าเกิดว่ามองตัวของแคลอรี่อะมันต่างกันไม่เท่าไหร่นะ
อืมอืมอืม
เออต่างกันอยู่แค่นิดหน่อยประมาณหนึ่งเท่านั้นเองครับเหมือนกับข้าวขาวกับข้าวกล้องอะข้าวขาวเนี่ย
อืม หนึ่งร้อยกรัม
หนึ่งร้อยกรัมเนี่ยมันมีตัวของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า กรัมใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นตัวของข้าวกล้องเนี่ยจะมีตัวของคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่
อืม
ยี่สิบสี่ กรัม ซึ่งตัวของพลังงานมันพอๆกัน
ใช่
เออร้อยยี่สิบเจ็ดถึงร้อยสามสิบประมาณเดียวกันเนี่ยเช่นเดียวกับตัวของนมพร่องมันเนยกับตัวของนมที่เป็น
อืมอืม
full fat นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กินในแบบปริมาณที่มันเยอะเช่นแบบกินวันละลิตรอ่ะ
เอากินวันละแกลลอนอะไรเงี้ยเออ
เออกินวันละแกลลอนเนี่ยมันไม่อ้วนหรอกมันไม่อ้วนหรอกและที่สำคัญเลยคือตัวของนมที่มันมีมันเนยตรงเนี้ยที่มีไขมันตรงเนี้ยครับมันจะมีตัวของวิตามินที่ฉ่ำมากคือตัวของ เอ ดี อี เค เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดื่มนมเป็นประจำเนี่ยก็ไม่ควรที่จะพลาดการดื่มนม full fat
อืม
ซึ่งการดื่มนมที่เหมาะสมแต่ในแต่ละวันคือวันละหนึ่งเสิร์ฟไงก็คือวันละหนึ่งแก้ว
อืม
อืม
มากสุดก็คือสองแก้วอะ
ใช่แล้วก็
อืมไม่ใช่แบบว่ากินแทนน้ำอะไรอย่างงี้ก็ไม่คือนะอืม
อืม ใช่ คือปัดตกได้เลยว่าตัวของนมเนี่ยจะทำให้เราอ้วน
อืม
มันจะทำให้เราอ้วนก็ต่อเมื่อเราดื่มในปริมาณที่มันเยอะมากเกินไปเพราะหลายคนเนี่ยกินนมแทนน้ำนะ
ใ